สวัสดีค่ะ เปิดธุรกิจเปิดร้านยางนอกสถานที่ 24 ชั่วโมง ต้องมีอะไรบ้าง เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจ 1 เสี่ยพร้อมลุย สำหรับนักลงทุนที่ต้องการบุกตลาดร้านยางนอกสถานที่ 24 ชั่วโมง ที่เน้นงานรถบรรทุก เจ๊สมศรี BMPTRUCK ขอแนะนำชุดเครื่องมือที่จำเป็นที่สุดสำหรับการเคลื่อนที่ แพ็กเกจ 1 เสี่ยพร้อมลุย คือ 7 อุปกรณ์หลักที่ทำให้คุณเริ่มธุรกิจ Mobile Service ได้ทันทีในราคาที่คุ้มค่า ชุดนี้ถูกคัดสรรมาเพื่อความคล่องตัว และกำลังงานสูงในการรับงานด่วนของรถ 10 ล้อ และรถพ่วงตลอด 24 ชั่วโมง เครื่องถอดยางเรเดียลระบบไฟฟ้าบวกลม นี่คือเครื่องถอดยางรถบรรทุกที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถจัดการยางรถใหญ่ได้อย่างมั่นใจ ถือเป็นเครื่องมือทำเงินหลักที่ขาดไม่ได้สำหรับงานนอกสถานที่ แม่แรงลม 80 ตัน อุปกรณ์ยกที่สำคัญที่สุด ให้กำลังเต็มพิกัดและปลอดภัยสำหรับการซ่อมช่วงล่าง บล็อกลม 6,200 นิวตัน พลังงานที่ช่วยลดเวลาในการปลดน็อตอะไหล่10 ล้อ ที่แน่นหนาอย่างรวดเร็ว ถือเป็นหัวใจของงานซ่อมนอกสถานที่ เครื่องบีบยางเรเดียล 22.5 และถังระเบิดยาง 39 ลิตร เครื่องมือที่ช่วยลดความยุ่งยากในการถอดและประกอบยางรถบรรทุกอย่างเป็นระบบ พร้อมด้วยรถเข็นบล็อกลม และชุดหัวถอดใส่กระทะที่รองรับงานรถยนต์และรถกระบะ ด้วยแพ็กเกจ1เสี่ยพร้อมลุย คุณก็มีอาวุธสำคัญครบมือในการลงทุนร้านยางนอกสถานที่ โทรหาเจ๊สมศรีเพื่อรับชุดเครื่องมือทำเงินนี้ไปเริ่มต้นความสำเร็จของคุณ เจ๊สมศรียืนยันว่าอะไหล่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ข้อเสนอพิเศษ สินค้าพร้อมส่ง หรือลดเพิ่มอีก 2%เมื่อมารับสินค้าเองที่โกดัง สนใจอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านเปลี่ยนยางรถบรรทุก ปรึกษาเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 338 7730 สายด่วน 081 854 1580 หรือ 086 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com.